เมื่อเรามาพิจารณาสิ่งให้เป็นหนึ่งคือในอวัยวะของเรา เราจะยกเอาแต่ชิ้นใดชิ้นหนึ่งดังบาลีที่ปรากฏอยู่ในมหาสติปัฏฐานสูตรว่า กายในกายเป็นที่ตั้งแห่งอารมณ์ของสมาธิได้ทางหนึ่ง คือทั้งสี่ส่วนผสมกันเข้าแล้วก็รวมมาเรียกว่ารูปกาย ธาตุดินธาตุน้ำลมไฟผสมกันเป็นก้อน นี่เขาเรียกว่ากาย เมื่อเราเห็นว่ามันมากหลายอย่างหลายชนิดกายจิตฟุ้งซ่านไม่สงบ เราก็เรียกว่าแต่ส่วนโดยเอกเทศตัวอย่างแค่ธาตุไฟเราทิ้ง ธาตุดินเราทิ้ง ธาตุน้ำเราทิ้งเราจะนิ่งอยู่เฉพาะลมเฉพาะธาตุลมอย่างเดียว เราก็จ่าลงไปในธาตุลมทีละนิด นี่เรียกว่ากายในกาย ธาตุลมก็คือลมหายใจเข้าลมหายใจออก เมื่อเรามาตั้งสติกำหนดจดจ้องมองกันอยู่อย่างนี้เป็นนิจ นี่เรียกว่ากิเลสกายในกายลมเข้าแล้วก็มองลมออกแล้วก็มองสำรวจเรื่อยไป บางคราวก็หยาบบางคราวก็ละเอียด บางคราวก็เย็นบางคราวก็ร้อน ถึงจะมีอะไรเกิดขึ้นก็ตามเถิด บางคราวก็จนตัวที่จะถึงของดีก็มีความท้อถอยเสีย อันนี้แหละ ท่านที่ได้สังเกตดู เมื่อเราต้องการอยากมันเป็นมากมาก ใจของเราก็ไม่สงบลมก็กำเริบ ไม่ละเอียดนี่คือความอยากกระแทก บางคราวก็อ่อนเกินไปนั่งสงบใจลมก็ละเอียดเบาหลับไปเลยอย่างนี้ก็ไม่ตก เราต้องคงให้ดีพอมาผสมให้มีสติสัมปชัญญะกับกรรมกำกับอยู่เป็นนิจ ดวงจิตเราจะอยู่กับลมหยาบเราก็ทราบดวงจิตเราจะอยู่กับลมละเอียดเราก็ทราบ เมื่อเรามีสติสัมปชัญญะใจตามอยู่ในอาการเช่นนี้ ผลที่มันเกิดขึ้นนั้นก็คือได้สติติกายก็สบายกายเบา กายก็สงบ กายก็เย็นเงียบดวงจิตนั้นก็รู้สึกว่าอิ่มน้ำสำราญเบิกบานใสแจ๋วอยู่ในโรงสมาธิ